สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านหนังตะลุงของคุณลุงสุชาตินะครับ ก็เป็น ศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งนะครับที่ ได้รับ มาในสาขาของการแสดง ศิลปะพื้นบ้านหนังตะลุงนะครับคุณลุงสุชาติเนี่ยครับก็เคยแสดงหนังตะลุงนะครับ ต่อหน้าพระพักตร์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อปี 2527 นะครับ ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ในการทำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ในบ้านของคุณลุงสุชาติเนี่ยครับก็ยังมีส่วนในการจัดแสดงทั้งหมด 3-4 ส่วนนะครับ ก็ ในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับก็เป็นส่วนของการขาย ของที่ระลึกนะครับ แล้วก็ ส่วนที่3นี่เป็นการแสดงสาธิตการทำหนังตะลุงนะครับ แล้วก็ส่วนที่4คือการจัดแสดงหนังตะลุงนะครับ บ้านของคุณลุงสุชาติเนี่ยครับก็ยังเคยเป็น บ้านที่ได้รับรางวัลนะครับของ Thailand นะครับ Tourism Award นะครับปี 2539 รางวัลดีเด่นประเภทวัฒนธรรมและโบราณสถานนะครับ ก็ บ้านของลุงสุชาตินี่เขาก็เปิดให้ชมทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ไม่เสียค่าใช้ชมด้วยครับ อาจจะต้องติดต่อไปก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใครจะมาดู บ้านลุงสุชาติแบบเสมือนจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่นี่นะครับ บนโดนะครับ ก็มีทั้งหมด2ฟอร์นะครับ ในฟอร์ที่ 2 ที่เรากำลังอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือฟอร์นี้นะ ก็สามารถดูแผนได้ว่าเราจะดูห้องไหนตรงไหนนะก็สามารถดูได้นะ ก็น่าจะมีแค่นี้เพราะเป็นบ้านไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะ ส่วน ฟอร์หนึ่งนะฟอร์หนึ่งก็มีอยู่แค่นี้ฟอร์หนึ่งแค่ทางลงบันไดแค่นั้นเองนะไม่ ได้ถ่ายไปด้านหน้า ฟอร์หนึ่งก็ประมาณแค่นี้เองนะ ส่วนข้างก็จะเป็นฟอร์สองแล้วนะฮะที่เราดูกันนะก็จะเป็นฟอร์สองก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะเป็นบ้านอยู่อาศัยของคุณลุงสุชาตินะถ้าคาดว่าอย่างนั้นนะ แล้วแกก็มาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะให้เรามานั่งดูกันได้นะครับ ก็มีการแสดงอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 อย่างนะ เป็นส่วนๆกันไปนะครับ โอเคประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยว ข้อมูลทั้งหมดก็มาจากพวก เว็บของจังหวัดนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นข้อมูลของทาง ชุมชนนะที่จัดทำขึ้นมานะครับ โอเค นะก็เดี๋ยว ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่จะมาเยี่ยมชมบ้านคุณลุงสุชาติแบบเสมือนจริงนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปดูของจริงได้นะครับ ส่วน การนำเสนอนะครับ บ้านคุณลุงสุชาติของวันนี้นะครับ ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันครับว่าผมจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ จากครั้งที่แล้วเราไปเมืองจีนมานะครับวันนี้เราก็มาที่เมืองไทยกันบ้างครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับโอเคนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะหาข้อมูลอะไรนำเสนอได้ช่วง นั้นนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ